นี่คือความระทึกใจของการได้ไล่ล่า ถ้าผู้หญิงไม่ยอมใจอ่อนง่ายๆ และไม่ทำตัวเป็นคนที่หัวอ่อน หรือว่านอนสอนง่ายจนเกินไป ผู้ชายจะยิ่งไขว่คว้า และอยากจะได้เธอมาครอบครองมากขึ้น ผู้หญิงจำเป็นต้องเปิดใจยอมรับความจริงที่ว่าพวกผู้ชายชอบความระทึกใจของการได้ไล่ล่า และรักการแข่งขันจนขึ้นสมอง เพราะพวกเขาชอบแข่งรถ แข่งกีฬา และล่าสัตว์ พวกเขาชอบซ่อมโน่นซ่อมนี่ ชอบแก้ปัญหา และชอบการไล่ล่านั่นเอง เกมแมวจับหนู ที่ผู้หญิงมองว่ามันดูปัญญาอ่อน แต่สำหรับหนุ่มๆนะคะ มันกลับเป็นความตื่นเต้นสุดๆเลยนะ นี่แหละคือความแตกต่างขั้นพื้นฐานระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ซึ่งเป้าหมายในชีวิตของผู้หญิง มักจะอยากมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยืนยาว แต่สำหรับผู้ชายแล้ว บนเส้นทางที่กว่าจะไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางของชีวิต มันมีเรื่องสนุกๆให้ตื่นเต้นอีกเพียบ สาวร้ายรู้ดีว่าเวลาที่ผู้ชายอยากได้อะไรขึ้นมา เขาจะดิ้นรนไขว่คว้าเอามาให้ได้ และการที่เขาต้องดิ้นรนไขว่คว้านี่เพื่อให้ได้มาเนี่ยจะทำให้ต่อมความอยากของเขาทำงานหนักยิ่งขึ้นไปอีก อะไรที่เขาไม่อาจไขว่คว้ามาครอบครองได้สำเร็จในทันที พวกเขาก็จะเริ่มโหยหา มันยิ่งจะดึงดูดความสนใจของเขา และเป็นการกระตุ้นจินตนาการของเขาให้เตลิดเปิดเปิงเลย แต่ผู้หญิงที่นิสัยดีจนเกินไปก็กลับสาดน้ำเย็นเข้าใส่ไฟอารมณ์ที่กำลังโหมลุกโชนซะงั้น ผู้ชายเลยเบื่อ เวลาที่เขาไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรเลย ซึ่งในโลกใบนี้นะคะ ไม่มีใครเห็นคุณค่าของฟรี หรือว่าของบริจาคหรอกจริงไหม ถ้าผู้หญิงยอมนอนกับผู้ชายง่ายๆแล้ว แล้วจะเหลืออะไรให้เขาลุ้นอีกล่ะ ผู้ชายส่วนใหญ่ที่เคยรู้จักหรือสัมภาษณ์มา พวกเขามักจะยอมรับว่า ถ้าได้นอนกับผู้หญิงคนไหนง่ายเกินไป เซ็กส์ครั้งนั้นก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าที่ควรเลย มันเหมือนกับการเล่นไพ่แบล็กแจ็คนั่นแหละ ถ้าเขาเล่นได้เงินก้อนใหญ่ตั้งแต่แรก คืนนั้นทั้งคืนเขาก็คงหมดสนุก แต่ถ้าเขาค่อยๆได้ทีละนิดทีละน้อย หรือได้บ้างเสียบ้างสลับกัน ต่อให้เอาช้างมาฉุด เขาก็ไม่ไปไหน เพราะเขาคิดแค่ว่าเขาจะต้องได้อีก สัญชาตญาณนักแข่งในตัวเขาจะเข้าสิงทำให้เขาอยู่เพื่อต่อสู้ และถ้าเขาเสียหนัก เขาจะยิ่งเกทับลงไป เพราะอยากจะได้คืน นี่คือความระทึกใจของการไล่ล่า ลองสังเกตเวลาที่ผู้ชายออกไปไล่ล่า หรือว่าล่าสัตว์กับเพื่อนๆ ตามประสา พวกเขาไปกันเป็นอาทิตย์ พวกเขาจะทนนอนในถุงนอนโสโครกกันอยู่ ถูกยุงกัดจนตัวเป่ง และก้มหน้าก้มตากินอาหารที่สะกดคำว่าอร่อยไม่ได้เลย ทั้งหมดนี้ก็เพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่อการไล่ล่าไง ซึ่งถ้าเขาสามารถฆ่ากวางได้ตัวหนึ่งนะ เขาก็จะกลับบ้านด้วยความหยิ่งผยอง ด้วยความมีชัย และแทบจะอดใจรอเอากวางตัวนั้นขึ้นแขวนประดับบนฝาผนังห้องรับแขก เพื่ออวดสายตาชาวโลกไม่ไหวอยู่แล้ว ซึ่งถ้าคุณเอาซากกวางไปวางไว้บันไดหน้าบ้านเขา คุณคิดหรือว่าเขาจะหันมาสนใจมัน ต่อให้มันเป็นกวางตัวเดียวกับที่เขาตามล่าก็เถอะ ก็หมายถึงคุณเสนอให้กับเขาง่ายดายเกินไป ถึงมันจะเป็นสิ่งที่เขาอยากได้มากๆ มันกลับไม่ทำให้เขาสนใจเลย แต่มันจะทำให้เขารู้สึกแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ความสนใจที่เขามีต่อผู้หญิง มันก็ไม่ได้ต่างกันเลย ถ้าผู้หญิงไล่จับผู้ชาย มันก็ไม่ต่างกับการที่เธอเอาซากกวางตัวนั้นอะไปประเคนให้เขาถึงหน้าประตูบ้านนั่นแหละ ที่พูดมานี่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องใจแข็งไปจนตายหรอกนะคะ แค่คุณทำให้เขาตื่นเต้นไปกับการไล่ล่าพิชิตใจคุณก็พอ ตามประสาความฉลาดของสาวร้าย โดยที่คุณปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแบบ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องรีบร้อน สบายสบาย ปล่อยให้เขาได้สวมบทบาทหนุ่มนักล่าได้เต็มที่ การทำความเข้าใจธรรมชาติของผู้ชาย มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย เพราะมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์เราทั่วไปนั่นแหละ ซึ่งเมื่อผู้ชายเนี่ย ใกล้จะเข้าสู่ตำแหน่งที่จะถึงเส้นชัย เขาจะมีแรงฮึดสู้ไม่ถอยเลย นี่เป็นคำสารภาพที่มันมักจะออกมาจากปากของผู้ชายก็คือ ผมอยากได้ในสิ่งที่ผมยังไม่สามารถครอบครองได้เสมอ และสาวร้ายไม่มีวันยอมให้เขาคิดว่า เธอเป็นลูกไก่ในกำมือของเขาแน่นอน และเมื่อเขาไม่ได้เป็นเจ้าของของเธออย่างแท้จริง ผู้ชายก็ไม่มีวันเลิกตามตื้อคุณง่ายๆหรอกนะ เมื่อเขาคิดว่าตัวเองกระดึบเข้ามาใกล้ และมัดใจคุณอยู่หมัดได้แล้ว บางครั้งก็ควรเตือนสติเขาเป็นครั้งคราวด้วยนะคะว่าตัวคุณนั้นไม่ใช่ลูกไก่จิ๊บๆในกำมือของเขา